ราศีที่เฮงที่สุดในเดือนนี้ ขอบอกเลยว่าคือ ราศีสิงห์ไข่พุง เดือนนี้นะ บอกเลยว่า ดาวมันเปิดทางให้ราศีสิงห์แบบเต็มๆ โชคลาภการเงิน โอกาสปังๆ วิ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยจ้ะ ดาวพฤหัสบดี ตัวแทนแห่งบุญเก่าและวาสนาเนี่ยกำลังฉายแสงใส่ราศีสิงห์เต็มๆ เหมือนมีแสงสปอตไลท์จากฟ้าสาดเข้ามา ช่วงนี้ใครที่ทำบุญทำความดี บอกเลยว่าผลจะส่งคืนมาแบบปุ๊บปั๊บ ทำอะไรก็ดูง่ายขึ้น มีคนช่วย มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ เรื่องเงินเงินทองทองนี่ก็น่าสนใจมาก มีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่คาดฝัน เช่น เสี่ยงโชคแล้วปัง มีคนเอาเงินมาให้ยืมโดยไม่ทวง หรืออยู่ดีๆ ก็ได้ของมีค่าฟรีๆ บางคนอาจได้ลูกค้าใหม่ รายได้เสริม หรือขยับขยายแบบไม่ตั้งใจ เฮงจริง อีกทัศภานะ ถ้าใครชอบสายมู หมอแนะให้ไปกราบพระแม่ลักษมี หรือเทพทันใจ ไหว้ด้วยดอกไม้หอมๆสีชมพู น้ำแดง ขนมหวาน แล้วอธิษฐานเรื่องเงิน เรื่องงาน รับรองมีพลังดีๆหนุนหลังแน่นอน พกเครื่องรางที่ช่วยเสริมลาภเดือนนี้ได้แก่ ตะกรุดเงินล้าน กำไลพญานาค หรือพระขุนแผนเสน่ห์เมตตา อย่าลืมสวดคาถาเรียกโชคก่อนออกจากบ้านนะ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ มหาลาภาภวันตุเม สวดเก้าจบ รับพลังเต็มๆไปเลย เอาล่ะ เดือนนี้ถ้าอยากลงทุนเสี่ยงโชค หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สำหรับราศีสิงห์แล้ว เป็นจังหวะทอง ต้องลุย อย่ารอ